ไปกันที่จังหวัดน่านกันบ้างค่ะทางด้านของคณะกรรมการประเมินรางวัลเลิศรัฐนะคะลงพื้นที่ตรวจติดตามขั้นตอนสุดท้ายผลงานเรื่องตลาดนำการผลิต พริกพลิกชีวิตพิชิตความจนคนท่าวังผาค่ะ ที่โรงคัดแยกผักและผลไม้สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัดอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนายบรรทูลเศรษฐศิโรจน์กรรมการกำกับกิจการพลังงานหัวหน้าคณะทำงานประธานคณะตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐสาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภทร่วมใจแก้จนประจำปี 2565 พร้อมคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานที่กลุ่มเกษตรและสมาชิกมีการเสนอผลงานเรื่องตลาดนำการผลิตพริกพลิกชีวิตพิชิตความจนคนท่าวังผาค่ะโดยมีนายกฤษเพชรเพชรบุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะดำเนินการตัดสินรางวัลเพื่อพิจารณาคัดเลือกผลงานในระดับดีเด่นหลังจากพื้นที่ได้รับคะแนนระดับดีแล้วนะครับทางคณะกรรมการได้มาตรวจดูสภาพในพื้นที่เพื่อที่จะได้เห็นการทำงานจริงที่ภาคีเครือข่ายและส่วนราชการต่างๆได้ร่วมดำเนินโครงการที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนให้เกิดการบูรณาการที่มีประสิทธิภาพเพื่อเป้าหมายให้กลุ่มเกษตรกรพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะสำหรับรางวัลเลิศรัฐก็เป็นรางวัลเรื่องของการ ปฏิบัติราชการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนประสบผลสำเร็จ
ครับ กับประชาชนด้วย